สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วครับในรายการหมากฮอสออนไลน์นะครับมาชมกันเลยดีกว่านะครับวันนี้เป็น ท่านเซียนอายหมากง่วมเจอกับท่านเซียนโลหิตหมากหงายนะครับ เซียนท่านนี้ก็มีหลายคนเรียกร้องกันเข้ามาครับจนเราต้อง ไปหาบันทึกไม้ชมนะครับมาชมกันเลยดีกว่า อันนี้ก็เป็นการเล่นกันในโหมด เล่นแข่งขันนะครับหรือว่าเล่นเอาเหรียญนั่นเองนะครับ นี่ผมก็มีไม้ชมทุกวันนะครับทุก วันเวลา 17 นาฬิกาหรือว่า 5 โมงเย็นนั่นเองนะครับ หลังจากห่างหายไปนาน จังหวะนี้เอาครับเอาปล่อยให้กินไปหนึ่งครับ จะโดนอีกตัวตรงนั้นแลกกัน มีกินฝั่งไหนก่อน โอ้ดูสูสีครับจังหวะนี้เข้าฮอตใหม่ เข้าฮอตได้ครับ โอ้โหเฉียบคมครับ ไม่ทันได้เข้าฮอตครับไม่ทันได้เห็นหน้าฮอตนิดเดียวก้าวเดียว เจอของจริง ซะแล้วนะครับสำหรับท่านเซียนโลหิต งานนี้ยากครับพลิกเกมยาก โดนไฟไปหนึ่ง อ้าวครับจะไปเอาฮอตจนได้ เอาไงครับสู้ต่อหรือเปล่าครับ3-2โอ้ผู้เข้าชมเยอะทีเดียวครับ6คนครับ ดูสดออนไลน์ด้วยกัน ส่วนใครดูไม่ทันก็มาดูที่ช่องผมได้ครับบันทึกไว้ชมเรื่อยๆ ให้กินไปจัดการเป็นหนึ่ง จังหวะนี้โอ้ยอมครับเดินให้กินครับ ก็เป็นท่านเซียนอายนะครับชนะไปก่อนในเกมแรก ดูว่าท่านเซียนโลหิตจะแก้มือได้ไหมครับตอนนี้ผู้เข้าชม5คนครับ เดินให้กินครับ แลกกันไป เกมนี้ดูสูสีกันครับ หมาก6ต่อ6ตัว คิดนานครับต้องมีแผนในใจแน่นอน ตัดหมากทิ้งไปหนึ่ง ตรงนี้ใกล้ฐานทัพเกินว่างั้น ขึ้น15ไม่ได้ครับเมื่อกี้ถ้าขึ้น15เลยโดนแย่2หลบไป เดินมาตัน18ไหมไม่ตัน ไม่ดูเกมนี้ ดูเหมือนว่าจะเสมอกันดูจากรูปเกม จัดการไปโอ้โห ถ้าเกมนี้เสมอก็เป็นท่านเซียนอายนะครับชนะนะครับเพราะว่าชนะก่อนแล้ว1เกม เดินรอเวลาให้ระบบตัดเสมอครับ ก็มีวิธีหนึ่งครับอยากเสมอเร็วคือกดเสมอกันไป มาชมกันอีกครับ โอ้โหแรนดอมมาเจอกันอีกนัดล้างตาครับครั้งนี้ มีเตรียมน้ำมาด้วยครับเตรียมล้างตา ดูว่าท่านเซียนโลหิตจะแก้มือสำเร็จหรือเปล่าครับ จังหวะนี้เข้า14ไหม ไม่น่าจะเข้าดูทรง ผู้เข้าชมออนไลน์ก็ทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆครับทีละคน2คน3คน ครับตอนนี้เป็นท่านเซียนอายเสียเปรียบครับหมดทางเดินถ้าเดินออก26ท่านเซียนโลหิตก็มีโอกาสที่จะเข้าฮอสง่าย โอ้โหแก้เกมมาดีครับจังหวะนี้ นี่ครับ มากลับมาเสมอกันครับโอ้โหแก้เกมมาอย่างดี 4-4 เป็นท่าน เซียนโลหิตครับเป็นฝ่ายได้เปรียบอยู่จุดนี้ โดน2แน่นอน หลบ จับกินอีกที คนละตัว รูปเกมดูเหมือนจะเสมอกันครับสำหรับคู่นี้ เกมแรก แม่พลาดตอนสุดท้ายครับสำหรับท่านเซียนไอ จบเกมครับเป็นท่านเซียนโลหิตสามารถเอาชนะไปได้ ในแมตช์ที่3มาชมเกมที่4ของคู่นี้กัน คู่นี้แข่งกัน4เกมนะครับ ชนะกันคนละเกมเสมอ1เกม นี่เป็นเกมตัดสินเลยกันแล้วกัน เราพางมั่วไปเรื่อย ส่วนมากนะครับถ้าเล่นเจอกันแล้วมันจะเจอกันบ่อยเพราะว่าจบพร้อมกันแล้วก็กดเริ่มเกมใหม่พร้อมกันก็เลยแรนดอมมาเจอกันได้บ่อย สูสีกันอีกแล้วครับ 4-4ให้กินก่อนแบบนี้หมายความว่าโอ้โห เฉียบคมครับจังหวะนี้ ต่อให้เข้าฮอสแล้วก็ กิน2จังหวะนี้ครับ ไล่ครับให้ไปอยู่ฝั่งเดียวแล้วจับเลนกลาง ไม่รอดนะครับ เดินมายังไงก็แพ้น่าจะกดยอมแพ้ไปแล้วนะครับ มาชมคู่ต่อไปกันเลยครับเป็นท่านเซียนแพ็ค ท่านเซียนแพทนะครับ หมากง่วมเจอกับท่านเซียนโลหิตหมากงาย ช่วงแรกๆอาจจะไม่มีเสียงการเดินนะครับเมื่อกี้มีสายโทรศัพท์เข้า มันก็เลยตัดไป ช่วงบันทึกหน้าจอ ท่านเซียนโลหิตเล่นนี่มีผู้เข้าชมเยอะตลอดนะครับเขาเป็นมือหมากฮอสอันดับต้นๆนะครับ มือต้นๆ ของหมากฮอสขั้นเทพนะครับในช่วงนี้ เซียนแบบเก่าๆเขาก็วางมือกันไปเยอะแล้ว จังหวะนี้เข้าไหนครับเข้า24ไหมโอ้เข้า24โดน2ครับคือ กินมาปุ๊บเข้าใหญ่ หมายเลข9เข้า23แลกกันคนละตัว มา22หรือเปล่า ให้กินฟรีไป1แบบนี้หมายความว่าไงครับโอ้ค่อยจับกินครับ ปล่อยให้กินเลยไหมหรือว่า จะแย่ไปที่23เพื่อเปิดทาง อ๋อ แย่ไป23เปิดทาง ไปหมายเลข23ไม่ได้นะครับ23ก็ต่อมา26โดน2นะครับ ต้องมาอีกฝั่ง โดน1ตัวแน่นอนครับ เดินมา11ปล่อยให้กินดีกว่าครับเดินอีกตัวมาเข้าฮอส ถ้าเดินมาตันกัน2ตัว แย่นะครับ ตามคาด4-5เวลาเหลือน้อยเต็มที่ครับสำหรับท่านเซียนแพท น่าจะยอมครับหมดเวลาเป็นท่านเซียนโลหิตนะเป็นฝ่ายชนะไปก่อนในเกมแรกของคู่นี้ มาชมเกมที่2กันต่อแล้วก็เป็นเกมสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เดินมา17ไหม17น่าจะได้ฟรี1ตัว โอ้ ทางเข้าฮอสเหมือนทางไปนานแล้วครับ เอาไงต่อครับท่านเซียนแพท น่าจะยอมนะครับ ก็เป็นท่านเซียนโลหิตชนะไปนะครับ